เออเรามักจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่าการนอนหลับคือยาที่ดีที่สุด แต่พอมีข้อมูลบอกว่าการอดนอนเรื้อรังเนี่ยมันส่งผลเสียพอๆกับสูบบุหรี่เลย หรือเหมือนโรคอ้วนเลยนะ ก็อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ หรือเราให้ความสำคัญกับการนอนน้อยไปหรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เรื่องการนอนหลับเนี่ยวิทยาศาสตร์มันว่ายังไง มีผลกับสุขภาพเรายังไงบ้าง ก็จะดูข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยครับ ทั้งจากรามาแชนแนลกรมสุขภาพจิต มีงานวิจัยด้วย แล้วก็มุมมองจากในพันทิปก็น่าสนใจดีครับ
ค่ะ ก็คือเป้าหมายวันนี้เราอยากจะมาทำความเข้าใจกันจริง ๆ จัง ๆ ว่าทำไมการนอนถึงจำเป็นขนาดนั้น แล้วต้องนอนนานแค่ไหน หรือคุณภาพแบบไหนถึงจะเรียกว่าพอดี รวมถึงเอ่อเคล็ดลับง่าย ๆ ที่จะช่วยให้การนอนของเราดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะว่าทำไมการนอนมันถึงสำคัญขนาดนั้น หลักๆ เลยก็คือเป็นช่วงที่ร่างกายได้พักจริง ๆ ค่ะ ระบบหัวใจหลอดเลือดไม่ต้องทำงานหนักเหมือนตอนเราตื่น แล้วก็เป็นช่วงเวลาสำคัญเลยนะ ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ปรับสมดุลสารเคมีต่างๆ แล้วก็ยังมีการหลั่งฮอร์โมนสำคัญสำคัญด้วยอย่างเอ่อ โกรทฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องโต เรื่องซ่อมแซมเซลล์ค่ะ
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าสมองก็ได้ประโยชน์เยอะมากด้วย คล้ายๆ กับการจัดระเบียบข้อมูลในหัวเราเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ตอนเราหลับเนี่ยสมองจะทำงานหนักเลยนะคะ ประมวลผลจัดเก็บความทรงจำซึ่งมันทำให้เราเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น แล้วก็ยังส่งผลโดยตรงเลยกับเรื่องอารมณ์ แล้วก็เอ่อระบบภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ สังเกตไหมคะว่าคนที่นอนพอเนี่ยภูมิต้านทานมักจะดีกว่าไม่ค่อยป่วยง่าย
อ๋อจริงด้วยครับ น่าสนใจมากเลยครับ แล้วถ้ากลับกันล่ะครับ ถ้าเราอดนอน นอนน้อย หรือแบบนอนไม่ค่อยมีคุณภาพเลย มันจะส่งผลเสียอะไรกับเราบ้างครับ
อืม ผลกระทบมีตั้งแต่แบบสั้นๆ ไปจนถึงระยะยาวเลยค่ะ ถ้าแค่คืนสองคืน อันนี้หลายคนคงเคยเป็นก็จะรู้สึกอ่อนเพลียใช่ไหมคะ หงุดหงิดง่าย สมาธิก็ไม่ค่อยมี ทำงานก็อาจจะผิดๆถูกๆบ้าง
ใช่เลยครับ นึกถึงตอนปั่นงานโต้รุ่งสมัยเรียนหรือทำงานใหม่ ๆ เลย วันต่อมานี้เบลอไปหมดสมองไม่ทำงานเลยครับ
นั่นแหละค่ะผลระยะสั้น แต่ที่น่ากังวลกว่าจริง ๆ คือการอดนอนเรื้อรังค่ะ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงต่อกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูงหรือเบาหวานค่ะ คือมีข้อมูลจากทั้ง ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ ไอ แอล โอ เลยนะคะ ที่ชี้ว่าการทำงานหนักพักผ่อนไม่พอเนี่ย เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยของโรคพวกนี้
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย พอพูดถึงอดนอนก็มีหลายเรื่องเลยที่คนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ อย่างที่รามาชาแนลเขาเคยออกมาให้ข้อมูล มีเรื่องไหนที่เราควรจะเคลียร์ความเข้าใจกันบ้างครับ
ค่ะ มีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลย อย่างเรื่องแรกที่พูดกันว่าอดนอนแล้วทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ อันนี้เอ่อจริงๆ ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะคะ แต่ว่าความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียมันก็อาจจะทำให้ความต้องการทางเพศลดลงไปเองได้
อ๋อ ครับครับ
ส่วนเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ อันนี้จริงค่ะ การอดนอนนานๆเรื้อรังเนี่ยทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น ความดันก็สูงขึ้น เสี่ยงโรคหัวใจมากขึ้นจริง
ครับ แล้วเรื่องที่ว่าทำให้เข้าสู่วัยทองเร็วล่ะครับ
ๆ อ๋อ อันนั้นไม่จริงค่ะ แต่มันอาจจะเพราะว่าอาการหงุดหงิดวิตกกังวลที่มาจากการนอนไม่พอเนี่ย มันดูคล้ายๆ อาการวัยทอง คนก็เลยอาจจะเข้าใจผิดได้
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายอดนอนทำให้อายุสั้น อันนี้ทางการแพทย์ก็ไม่ได้ยืนยันโดยตรงนะคะ แต่ว่าโรคเรื้อรังต่างๆ ที่มันเป็นผลพวงมาจากการอดนอนสะสม อย่างโรคหัวใจเนี่ย มันก็เพิ่มความเสี่ยงให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วจริง ๆ เราต้องนอนนานแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอครับ เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง
ค่ะ ตัวเลขที่เขาแนะนำกันสำหรับวัยทำงานก็คือประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ ผู้สูงอายุอาจจะต้องการน้อยลงนิดหน่อยค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แต่จริงๆ แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้จำนวนชั่วโมงเลยก็คือ คุณภาพของการนอนค่ะ ต้องเป็นการนอนที่แบบต่อเนื่อง หลับสนิท ไม่ตื่นกลางดึกบ่อย
อ๋อ คุณภาพสำคัญกว่า
ๆ ใช่ค่ะ คือมันเกี่ยวกับเรื่องวงจรการนอนหรือ sleep cycle นะคะ ในคืนหนึ่งเนี่ยเราจะผ่านวงจรนี้หลายรอบเลย รอบหนึ่งก็ประมาณ เก้าสิบ นาที มันจะมีทั้งช่วงหลับตื้น หลับลึกที่เรียกว่า non REM ซึ่งช่วงหลับลึกนี่แหละค่ะที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง หลั่งโกรทฮอร์โมนเยอะๆ แล้วก็มีช่วง REM หรือช่วงหลับฝัน ที่สมองจะทำงานคล้ายตอนตื่นเลย ช่วยเรื่องความจำการเรียนรู้ การที่เราได้นอนครบรอบหลายๆ วงจรต่อเนื่องกันเนี่ย คือหัวใจของคุณภาพการนอนที่ดีค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าถ้านอน แปด ชั่วโมงเท่ากัน แต่แบบตื่นยุกยิกยุกยิกตลอดคืน มันก็อาจจะไม่ดีเท่ากับคนที่นอน เจ็ด ชั่วโมงแต่หลับสนิทรวดเดียวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความต่อเนื่องสำคัญมาก
ครับ แล้วมีคำถามน่าสนใจจากในพันทิปครับ เขาถามว่าถ้านอน แปด ชั่วโมงเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ แต่คนหนึ่งนอนดึกมาก ตีสองตื่น สิบ โมงเช้า กับอีกคนนอนเร็วสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้า แบบนี้ผลมันจะต่างกันไหมครับ
อ๋อ คำถามนี้เจอบ่อยค่ะ ค่ะ คือมันเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่านาฬิกาชีวภาพหรือ biological clock ในร่างกายเราค่ะ ซึ่งนาฬิกาตัวเนี้ยมันจะสัมพันธ์กับแสงสว่าง ความมืดตามธรรมชาติ การนอนให้สอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติก็คือ เข้านอนไม่ดึกเกินไป ตื่นเช้าหน่อย มักจะส่งผลดีต่อการทำงานของฮอร์โมนต่างๆ มากกว่าค่ะ อย่างเช่นเมลาโทนินที่ช่วยให้เราง่วง มันจะหลั่งตอนมืดๆ แล้วก็จะถูกยับยั้งด้วยแสง โดยเฉพาะแสงสีฟ้าจากหน้าจอทั้งหลายเนี่ยค่ะ ตัวดีเลย
อ๋อ ครับครับ แสงสีฟ้าจากมือถือคอมพิวเตอร์นี่เอง
ใช่ค่ะ ดังนั้นการนอนดึกตื่นสายเป็นประจำ ถึงแม้ชั่วโมงจะครบ แปด ชั่วโมงเป๊ะ แต่มันก็อาจจะไปรบกวนนาฬิกาชีวภาพของเราได้ค่ะ แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอของเวลาเข้านอนตื่นนอนเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ พยายามทำให้ได้ใกล้เคียงกันทุกวันแม้แต่วันหยุด
นึกภาพออกเลยครับ เหมือนตอนเราเดินทางข้ามประเทศแล้วเจอเจ็ตแลกร่างกายมันรวนไปหมดเลย แสดงว่านาฬิกาชีวภาพมันสำคัญจริง ๆ และพอจะมีเคล็ดลับง่ายๆไหมครับสำหรับคนที่อาจจะเอ่อใช้ชีวิตไม่เป็นเวลามากนัก หรืออยากปรับปรุงคุณภาพการนอนให้ดีขึ้น
มีค่ะ มีหลายวิธีที่พอจะเริ่มทำได้ง่าย ๆนะคะ อย่างแรกเลย พยายามค่ะ พยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้ใกล้เคียงเวลาเดิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆ สอง คือจัดห้องนอนค่ะ ให้มันเหมาะกับการนอนจริง ๆ คือมืดๆ เงียบๆ แล้วก็เย็นสบายหน่อย สาม คือเรื่องกินค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนักๆ คาเฟอีน แอลกอฮอล์ หรือการสูบบุหรี่ก่อนนอนสัก สี่ถึงหก ชั่วโมง
ครับครับสี่ถึงหก ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ สี่ การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยดีต่อการนอนนะคะ แต่ว่าไม่ควรออกกำลังกายหนักๆ ใกล้เวลานอนเกินไป เว้นช่วงหน่อยก็ดีค่ะ สัก สี่ถึงหก ชั่วโมงเหมือนกัน ห้า ลองหากิจกรรมผ่อนคลายทำก่อนนอนค่ะ เช่น อาบน้ำอุ่นๆ อ่านหนังสือเบาๆ ฟังเพลงสบายๆ หรือนั่งสมาธิก็ได้ หก อันนี้สำคัญมากในยุคนี้ คือพยายามลดการใช้หน้าจอก่อนนอน สักชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็ยังดี หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ก็เปิดโหมดลดแสงสีฟ้าช่วยค่ะ เจ็ด คือเข้านอนเมื่อรู้สึกง่วงจริง ๆ ค่ะ อย่าพยายามฝืนนอนถ้ายังไม่ง่วง อาจจะลุกไปทำอะไรผ่อนคลายแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาลองนอนใหม่ อ๋อ แล้วก็อาจจะลองทานกล้วยหอมสักลูกก่อนนอนก็ได้นะคะ มันมีสารทริปโตแฟนช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นได้นิดหน่อยค่ะ
โอ้โห เคล็ดลับเยอะเลยนะครับ แต่ฟังดูเราก็เป็นเรื่องที่เราพอจะเริ่มปรับได้จริง ๆ สรุปก็คือว่าการนอนหลับนี่มันเป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพเราเลยนะครับ ทั้งกายทั้งใจเลย ซึ่งเอ่อคุณภาพการนอนเนี่ยสำคัญไม่แพ้จำนวนชั่วโมง ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญ แล้วก็มีวิธีง่าย ๆ หลายอย่างที่เริ่มทำได้
ใช่เลยค่ะ อยากจะย้ำตรงนี้ว่าการให้เวลาแล้วก็ใส่ใจกับการนอนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเสียเวลานะคะ แต่มันคือการลงทุนค่ะ ลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา เพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน การใช้ชีวิตในวันต่อไป แล้วก็อาจจะรวมถึงการมีอายุที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพด้วยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า พอเราได้รู้ข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยคืนนี้เลยก็ได้ เพื่อให้การนอนของเรามันดีขึ้น แล้วก็ลองสังเกตดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ นั้นน่ะมันส่งผลต่อพลังงานแล้วก็อารมณ์ของเราในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างครับ